มโบะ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  วันนี้ค่ะเราก็จะไปโรงเรียนกันนะคะ จะมา vlog เออตอนเรียนพิเศษ ตอนนี้ก็ถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะคะทุกคนหอยถึง ถึงหน้าโรงเรียนแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงร้านที่จะซื้อขนมแล้วนะคะ เราก็ซื้อขนมเสร็จแล้วนะคะ รอโบ๊ะบ๊ายบายนะคะ เราต้องจากเพื่อนโบ๊ะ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 ไปแล้วนะคะ เราก็จะเข้าโรงเรียนกันต่อ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงโรงอาหารของโรงเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็ใกล้ถึงห้องเรียนแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงอาคารที่เราเรียนแล้วนะคะ นี่ค่ะเราก็เรียนชั้นสองนะคะ ทุกคนเราเรียนพิเศษนะคะ ถึงห้องเรียนแล้วนะคะ ก็เปิดไฟ สองอันนี้มานะคะ แต่ว่า เออ กินอีกอันนึงไปแล้วนะคะ เป็นช็อกโกแลต เดี๋ยวเราขอไปเรียนก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ตอนนี้ก็เลิกเรียนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย ตอนนี้ก็เลิกเรียนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย